การใช้วิทยุคือโค้ดว่าถ้าเฮายังบ่ได้เก่งก็ให้ใช้คำที่สุภาพก็ได้ครับ อย่างเช่นเขาเจ้าเอิ้นมาคือกู้ชีพอุดรจังซี่ กู้ภัยทางหลวงจากกู้ชีพอุดรถ้าเฮายังบ่ได้เก่งเรื่องโค้ดวอหรือถ้าเก่งหลักๆก็เอาแค่ที่จำได้หลักๆที่ใช้กันก็คือว2หรือว่าตอบ แบบสุภาพ
เอาไปอ้างเมื่อกี้ประกอบ
เดี๋ยวก็จะไปดึงตัวนี้
ครับ
ถือวิทยุขึ้นมาก่อน วิทยุประกอบไปด้วยอ้าวเออ
จะมี volume นะครับบางเครื่องจะมี volume ปิดเปิดก็คือเร่งขึ้นลง
ได้
ไอ้รุ่นนึงจะมี scale scale นี้มีประโยชน์คือว่า ถ้ามันรับบ่ค่อยได้เฮาก็ค่อยเลื่อนขึ้นให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็จะรับได้ แล้วก็จะมีฟังก์ชันความถี่ บางคนก็จะตั้งเป็นก็ตั้งตามที่เฮาจะใช้งาน แต่ว่าให้แนะนำว่าอยู่ในหน่วยงานใดก็ขอให้อยู่ในช่องความถี่นั้นเฮาอย่าไปเปิดช่องของหน่วยงานอื่นหลายเกินไปเพราะมันมีความผิดและเกี่ยวกับความมั่นคง คือกู้ชีพก็ให้ใช้กู้ชีพกฎหมายจะรองรับ คันไปฟังตำรวจยังใครเจ้าได้ยินมันก็จะเป็นฟังข่าวสารของทางราชการ กู้ชีพเฮาก็ให้อยู่ในช่อง154925การตั้งช่องส่วนมากทางร้านอาจจะตั้งให้หรือจะใช้ตามที่คู่มือ อันนี้ก็พอรู้นะครับ แล้วโค้ดว่าก็เอาหลักๆที่จำเป็นที่เฮาได้ยินกัน พอได้ป่ะครับ
ยังไม่รู้เลย
เวลาเฮาสิเว้าถึงครับเฮา
ครับ ก็จะมีชี้ขั้นตอนแรกคือกดชี้ อย่างเช่นเฮาจะขอเลขสั่งการ กู้ชีพอุดร จาก เทศบาล
บ้านตาด
บ้านตาดจังซี่ครับ ก็ให้ทิ้งช่วงให้ทิ้งช่วงระยะสักเป็นนาที
เฮ้ย
จนกว่าเพิ่นจะตอบ เพิ่นก็จะ กดชี้ตอบ แล้วก็ฟังช่วงระยะกันคือบ่ให้ซ้ำซ้อนกัน เหมือนว่า กู้ชีพอุดรแล้วก็เอิ้นซ้ำอีกกู้ชีพอุดร คือบ่มีคนตอบจักเที่ยก็คือว่าเฮาบ่ปล่อยชี้ นี่ครับคือหลักการคือชี้
เครื่อง ของเทศบาลบ้านธาตุณตอนนี้
บ้านตาด
มันจะเป็นเครื่องแบบนิ่งหรือเครื่องตั้งโต๊ะ เครื่องแบบไหนคะเป็นเครื่องใหญ่ไหมคะเครื่องใหญ่กับ
ครับคือปกตินี่เป็นไปได้ก็แนะนำว่าการจะสื่อสารกับกู้ชีพอุดรขอให้เป็นศูนย์ของตัวเองดีกว่า ลูกข่ายนี่ จะบ่ให้ใช้ร่วมกันกับศูนย์ของตัวเองเพราะมันย่านความถี่ มันจะบ่ว่างเว้นครับมันจะติดต่อกันยาก หรือบางที่บ้านตาดอาจจะเปิดอีกช่องนึงเป็นช่องใช้งานของตัวเอง หลังจากที่แม่ข่ายรับแล้วแล้วก็จังไปแจ้งว8หรือข้อมูลให้ลูกข่ายอีกช่องนึงจะง่ายครับถ้าจะใส่ซ้ำซ้อนกันมันจะใส่อยู่เกือบทุกอำเภอในอุดรครับการติดต่อมันก็สิได้ยากขึ้นแต่เรื่องโค้ดว่าคือว่าหลังจากนี้ก็ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือพิมพ์โค้ด พิมพ์โค้ดให้ลูกค้านะครับถ้าใหญ่สอนมื้อนี้มันคงสิบ่จบครับเพราะว่ามันโค้ดว่ามันมีตั้งแต่ว1ถึงว100ว200คร่าวๆก็สิเป็น
ที่ใส่งาน
ครับที่ใช้งานคือ28รับรู้ว3นี่คือทบทวนใหม่ ออกว4นี่ครับว4
ปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ว21คือออกจากที่ตั้ง แล้วก็ว23ตรงไหน
ผ่าน
ว25นี่ครับ
ไปที่
ว7ก็คือขอความช่วยเหลือครับว7ขอความช่วยเหลือเนี่ยว9นี่ก็ไฟไหม้ เอาโค้ดที่จำเป็นเท่านั้นนะครับที่ใส่กันตอนนี้คือผมกับบ่ค่อยใส่โค้ดก็เอาเป็นคำพูดที่สุภาพก็ได้ครับส่วนมากจะเป็นจังซี่เพราะทางกู้ชีพอุดรเพิ่นก็จะเน้นคำเว้าที่สุภาพมากกว่า เรา การพกวิทยุก็ขอให้มิดชิดแหละครับในความเป็นจริงมันก็มีทางกฎหมายครับ เอากฎหมายสั้นๆคร่าวๆที่พ่อรู้ก็คือมันมีพรบอยู่ว่า ความผิดของวิทยุนี่ปรับไม่เกิน 200,000 บาทจำคุกไม่เกิน6 ปีพรบจะของวิทยุจะหนักกว่าพรบอาวุธปืน เพราะมันเกี่ยวความมั่นคงแล้วครับในพระราชวังอย่างที่ใส่กัน ก็ให้ใส่ จำกัดนะครับใส่ความถี่ที่จำกัด ให้ฟังแม่ข่ายเป็นดีที่สุดครับ
ค่ะเปิดศูนย์สั่งการฟัง ผู้ได้เปิดไว้ตอนนี้ standby ศูนย์สั่งการ จะได้รู้ว่า
ผู้ที่ผ่านการอบรมจั่งซี้แล้วสิขออนุญาต เอาบัตรพกวิทยุบ่
โอ้บ่ผ่านการอบรมค่ะ
บ่มีครับบ่มีครับคือในความเป็นจริงวิทยุในประเทศไทยที่จะมีใบอนุญาตได้คือต้องเป็นวิทยุสมัครเล่น เท่านั้นครับแต่ในหลักการที่เราจะมีได้คือใช้ตามหน่วยงานก็คือใช้อำนาจของหน่วยงานหรือกรมของเจ้าของ ก็คือว่าวิทยุสังเคราะห์ความถี่เนี่ยครับ ที่จริงเราก็ผิดกันคือเราเปิดได้ทุกอย่างคือผิดอยู่แล้ว
มือนี่คือใช้แบบเถื่อน
ครับแต่เพิ่นอนุโลมก็คือว่าใช้ให้เกิดประโยชน์กับหน่วยงานเท่านั้นแหละครับจังเมธา
แต่ว่า
จะถูกต้องแค่ของศูนย์ใหญ่เครื่องเดียวแล้วก็ของพนักงานบ่เกิน10เครื่องแต่เขาจดทะเบียนใช้เสียรายปีจากกรมตัวนี้กรม ศูนย์เฝ้าฟังไปรษณีย์ของอุดรนี่แหละครับ ในความจริงมันผิดอยู่ครับ
อืม
ถ้าให้ระมัดระวังแม้กระทั่งหน่วยงานอปพลหยังก็เคยถือ ก็ถ้าใช้แบบว่ารบกวนความถี่เขามันมีรถสแกนอยู่ตลอดเวลาในการใช้ตอนนี้ของเรามีการดักฟังอยู่ตลอดทุกช่องนะครับ บ่ว่าเราเป็นกู้ชีพย่างผ่านเจ้าที่ตำรวจเนี่ยจะไปเปิดช่องของเขาเจ้าก็บ่ได้ครับเพราะว่าเขาหาว่าความลับราชการมันจะรั่วไหลจังซี่แหละครับ มีหยังจะถามอีกคร่าวๆว่า
ที่ผ่านการอบรม ขออนุญาตได้บ่ครับที่
ผมผ่านครับคือ
ไม่ขอ ผ่านการอบรมการสื่อสารของ วิทยุไปรษณีย์อะไรพวกนี้
มันจะมีอบรมหลักสูตรอยู่ประมาณรู้สึกจะ3 วันมั้งคะ
ครับมันจะมีช่วงแรกๆช่วงที่เกียรติว่าที่ว่ามาอบรมแม่บ้านเชียงเพื่อที่ให้แต่ละหน่วยงานมีใบอนุญาตตัวนี้
แบบนี้
ครับให้จากกรมอนามัยให้ใช้วิทยุสังเคราะห์ความถี่แบบราชการ แล้วเขาก็จะเน้นว่าให้ใช้แบบให้เกิดประโยชน์แค่นี้แหละครับแต่มีข้ออ้างกัน
ต้องเป็นหลักสูตรของเขากสทช
ครับ มันมีอยู่ปี5
กสทช จะจัดหลักสูตรออกมา
อ่า
ครับ
ให้เขาไปอบรมครับ หลังจากเขาอบรมได้แล้วเขาจะได้ใบประกาศนะครับใบประกาศแล้วเขาเอาใบประกาศตัวนี้ไปขึ้นทะเบียน
ครับ
กสทช.